Yeah, that? Okay. Yeah, it goes right in that one. Boop. Okay. Um, what about this one?
Yeah.
What's it look like? Does it look like that?
Purple.
Yeah. Yeah, that's a helicopter. Oh, let Daddy do it then. Jaden, why aren't you doing your puzzle? You wanted to do it, right? You gotta let Daddy do it, though. Where's that one? Here. What's that? Where's that go? Here? Yeah. Good job. Um. Um, yeah. Um. Hey, where's that go? Hmm. Where's it go? Go right here? Where's that go? I see orange. Orange and... You trying to put it here? Uh-oh, what's that? Mm-hmm. Where? Oh, oh, what's that? Go here? Put it there. Push. Good job. Okay, bye-bye. You ready to do that one? You're not even done here. Daddy's gonna finish it because he wants it together.
สวัสดีค่ะพี่น้องพ้อกันอีกแล้วกับหนึ่ง Channel USA ค่ะ สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอ สบายดีกันบ่คะพี่น้อง ใครก็สบายดีค่ะ อันตอนเช้าจ้ะพี่น้องเด็ดอันใบอันกะเพราอยู่จ้ะ อันนี้ก็ผักอีตู่จ้ะซื้อมาหลายมื้อแล้วบ่ได้เฮ็ดจักเทื่อคาแต่ยุ่งยากนี่ล่ะจ้ะพี่น้องก็เลยบ่ได้เฮ็ดเนาะก่อนมันสิดำพี่น้องอันสิลวกเอาเข้าตู้เย็นไว้นะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าถ้าเราบ่เฮ็ดจั่งซั้นมันสิดำนะใบมัน พี่น้องบ้านข้อยฟ้าร้องเสียงดังมากๆเลยอันมื้อเช้านี่จนข้อยย้านน่ะพี่น้อง ตั้งแต่ข้อยมาอยู่อเมริกาข้อยบ่เคยได้ยินเสียงฟ้าร้องเป็นครั้งแรกนะก็เลยอั่นถามหมู่ว่าอุ้ยเสียงฟ้าร้องเป็นตาย้านมากก็เลยบอกหมู่ไปเนาะหมู่ว่าฉันก็นึกว่าอั่นข้างบนมันลากเตียงนอนฉันว่าสิขึ้นไปด่ามันว่าซั้น <laughs> เสียงฟ้ามันร้องแรงซะจ้ะพี่น้องบ่เคยได้ยินเสียงฟ้าร้อง อันบ้านข่อยก็ฝนตกพี่น้องบรรอากาศนี่เอาแน่นอนบ่ได้พี่น้อง มื้อนี้แดด มื้ออื่นฝนตก มื้อนี้ฝนตก มื้อนี้แดด โอ้ยอยู่จั่งซี้ บรรยากาศแบบ เอาแน่นอนบ่ได้พี่น้อง เจเดนก็เป็นหวัด เป็นไข้อยู่เป็นหวัด แต่ว่าไปตรวจโควิดแล้วนะก็พอเพิ่นนะก็บ่เป็นนะพี่น้อง ก็เลยได้ไปโรงเรียนนะ พ่อก็ป่วยบ่สำบายอยู่ ตอนนี้แอรอนกำลังเป็นพี่น้องกำลังป่วยอีกแล้ว ตอนนี้ข่อยก็กำลังเป็นพี่น้องข่อยมีความรู้สึกว่าข่อยคือจั่งข่อยสิเป็นไข้นี่พี่น้อง เพราะว่าอากาศนี่แหละพี่น้องเอ้ยเฮ็ดให้ข่อยแบบว่า อาจจะป่วยได้เนาะ อันข่อยสิไปเที่ยวสิ้นเดือนนี้นะพี่น้อง อันพากันป่วยละเดือนนี้สิหายทันกันบ่นี่ฮึทุกครั้งที่พวกข่อยวางแผนสิไปเที่ยวไสก็ช่างสิพากันป่วย <laughs> ป่วยก่อนมื้อสิเดินทางนะพี่น้องข่อยจะไปเที่ยวอันสิ้นเดือนนี้นะพี่น้อง ไปวันที่สามสิบ ไปสิบเก้ามื้อจ้ะไปเที่ยวสิบเก้ามื้อเนาะ อันมื้อวานนี่ข่อยรอโทรศัพท์เบิดมื้อพี่น้อง โทรศัพท์บ่มาผัวว่าสงสัยมันสิมาวันจันทร์ว่าซั้น <laughs> เฮ็ดหยังก็บ่เป็นอันเฮ็ด เพราะว่าต้องแบบคอยฟังอันเสียงกิ่งหน้าบ้านนะพี่น้อง ย้านบ่ได้ยินนะ เพราะว่าเสียงลูกมันดัง เฮ็ดให้เฮ็ดหยังก็บ่เป็นสุขหั้นนะ เพราะว่ามันต้องเซ็นนะพี่น้อง มันต้องมาเซ็นรับหั้นนะข่อยก็จนว่าหกโมงแลงส่งข้อความไปถามผัว ผัวว่าเออสงสัยวันจันทร์ว่าซั้น <laughs> อยู่กับแอรอนสองคนจ้ะพี่น้องตอนนี้ แอรอนกินข้าวยากยากพี่น้อง อันก็มีอันคนถามมาเนาะจ้ะเนาะว่าอันฝรั่งน่ะเบิ่งจั่งใดจั่งรู้ว่าเขาโสดหรือเขาบ่โสดจั่งซี้นะ อืม ที่อยู่เมืองไทยนะพี่น้อง เบิ่งจั่งใด เบิ่งบ่ยากดอกจ้ะฝรั่งโสดอยู่เมืองไทยนะ ถ้าเกิดเขาโสดนะพี่น้อง เขาก็สิปักหลักอยู่เมืองไทย เขาสิเช่าบ้านอยู่เช่าอพาร์ตเมนต์อยู่ถาวรจั่งซี้นะพี่น้อง เออ อันนั้นน่ะคือเขาโสดนะพี่น้อง โดยที่ว่าเขาบ่กลับมาประเทศเขานะ เขาสิแบบปักหลักหาเมียเป็นคนไทยไปเลยนะพี่น้อง อันนี้เนี่ยจะเป็นฝรั่งโสดเนาะ เบิ่งบ่ยากหรอกจ้ะ เบิ่งว่าเขาไปไสมาไสบ่ ถ้าเขาบ่ไปไสมาไสนั่นล่ะจ้ะ เขาโสดน่ะจ้ะ เขาอยู่บ้านเรา เขาบ่ห่วงอยู่เมืองนอกนะว่าต้องห่วงเรื่องงานเรื่องเมียอิหยังซี้ เขาสิบ่ห่วง เขาสิอยู่เมืองไทยแบบนานนานนะพี่น้อง อันนั้นคือฝรั่งโสดนะจ๊ะเนาะ แล้วก็มันก็สิมีฝรั่งแบบว่าบินไปบินมาเด้อบาดนี้ อันที่บินไปบินมานี่บ่รู้เด้อจ้ะพี่น้องว่าเขาบินมาเพื่อว่าเขามาทำงานหรือว่าบินมาเพราะเขามีภาระครอบครัวอยู่นี่เนาะ อันถ้ากรณีบินไปบินมานี่จะบ่รู้เด้อพี่น้อง กรณีมันมีสองกรณีนั่นล่ะจ้ะก็คืองานเขาหรือว่าเขามีครอบครัวอยู่นี่เนาะจ้ะเนาะ ถ้าที่เพิ่นบ่ไปไสบ่ย้ายถิ่นฐานไปไสเพิ่นอ่าอยู่เมืองไทยนะพี่น้อง นั่นแหละโสดแบบนั้นน่ะโสด อาจจะเมียตายเมียถิ่มหรือป๋าเมียไปจั่งซี้นะเขาก็สิโสดนะพี่น้อง ถ้าเขามักเจ้าก็เอาโลด ถ้าเขาอยากขออยากแต่งเจ้าก็เอาโลด แบบนั้นน่ะโสด แบบบ่ไปไสมาไสน่ะอยู่เมืองไทยถาวรน่ะโสด <laughs> เบิ่งง่ายๆจ้ะพี่น้องเบิ่งบ่ยากดอก ถ้าอันพวกที่บินไปบินมานี่เบิ่งยากเด้อสำหรับข้อยข้อยว่าเบิ่งยาก เพราะว่าข้อยบ่รู้ว่าเขามีภาระเรื่องอิหยังที่เขาแบบบินไปบินมาที่ว่าเขาอายุหลายแล้วนะ ถ้ากรณีบินไปบินมาบางคนก็โสดอยู่เดะเพราะว่าเขาต้องมาเฮ็ดงานนะ แต่ก็บอกบ่ได้เนาะเราบ่เห็นไง มันบ่คือจั่งฝรั่งประจำอยู่เมืองไทยเดะ อันนั้นน่ะเขาโสด ก็ถ้าเขาถ้ามัก ถ้ารักกันก็คบกันจ้ะพี่น้องจ้าบ่ต้องไปคิดหลายดอก ชีวิตคนเรามันสั้น ดูแลกันรักกันตอนนี้ไปนั่นล่ะดีแล้ว ผู้ใดได้คนดีข้อยก็ดีดีใจนำเขาเจ้า ข้อยคืออยากเจอคนดีๆรวยๆแท้อยากติดต่อให้พวกแต่เจ้าแต่มันก็บ่มีเนาะ ยุคข้าวยากหมากแพงอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า การที่จะเอาคนมาเนี่ยบ่แม่นเรื่องง่ายๆ อาจจะแนมกล้องแหน่บ่ได้แนมกล้องเด้อพี่น้อง เพราะว่า <laughs> ตัดผักไปนำหั้นนะจ้ะพี่น้องฟ้าวแม่ลูกอ่อนบ่ค่อยมีเวลานะจ้ะพี่น้อง ก็เลยเฮ็ดคลิปไปนำเนาะจ้ะเนาะ โอ้สิได้กินพาราแล้วล่ะข้อยนี่ ทรงอาการมาแล้วล่ะ ลูกก็เป็นผัวก็เป็น เป็นกันเบิดล่ะ สิหายทันกันบ่นี่ไปเที่ยวนี่ อันช่วงที่ข้อยไปเที่ยวนี่พี่น้องข้อยก็จะลงคลิปบ่เป็นเวลาเด้บาดนี้ จักสิได้ลงบ่บุ ยุ่งยากพี่น้อง ญาติหลายมากเลยญาติ ญาติข้อยนะ เพราะว่าไป ไปเที่ยวฟลอริดาก็ญาติเต็มอยู่แล้วเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ไปเที่ยวเวกัสก็ไปกับญาตินี่ล่ะจ้ะ แล้วก็ไปเจอพ่อสามีเนาะจ้ะเนาะ นัดกันหลายคนอยู่จ้ะไปเที่ยวเนาะ <laughs> ยังบ่รู้ว่าสิมีเวลาลงคลิปช่วงใดเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าข้อยไปเที่ยว เที่ยวต่างรัฐน่ะพี่น้อง มันคนละเวลานะ กับหม้องข้อยอยู่นี่ จากข้อยกับฟลอริดานี่มันจะห่างกันสามชั่วโมงนะจ้ะพี่น้อง บ้านข้อยตอนนี้สิสิบโมงเช้าแล้ว สิบโมง อยู่ฟลอริดาบ่ายโมงแล้วตอนนี้ นั่นแหละคนละเวลาเลยบาดนี้ อันเฮ็ดคลิปไปก่อนหน้านั้นนะจ๊ะ อันเบิ่งแล้วปัญหาหลายคัก ข้อยก็เลยลบคลิปถิ้มอีกแล้ว <laughs> ลบแต่คลิปถิ้ม เพราะว่าดราม่านี่ล่ะจ้ะ ข้อยก็เลยลบตัดปัญหาลบคลิปถิ้มซ้ำ คลิปใดดราม่าหลายก็ปิด ลบถิ้ม ถ้าบ่ลบถิ้มก็ตั้งเป็น private ไปเลย ตั้งเป็นส่วนตัวไปเลยจั่งซี้นะพี่น้อง ถ้าคลิปใดดราม่าหลายๆจั่งซี้นะ เบิ่งทรงแล้วเป็นตาแบบมีแต่ดราม่าจั่งซี้ก็สิลบคลิปถิ้ม <laughs> บ่คุ้ม บ่คุ้มกับสุขภาพจิต <laughs> คือว่าล่ะเนาะ เฮ็ดคลิปลงนี่แบบว่า บางเทื่อเราบ่ได้คิดไกลไง แบบว่าพอเจอดราม่ามาแบบรู้สึกว่าเออ อ่า ลบถิ้มดีกว่าประมาณนี้นะจ้ะพี่น้อง คนคิดต่างคือว่าล่ะ คิดไปคนละทิศคนละทางเป็นธรรมดา ความคิดเห็นแตกต่างกันออกไป ตัดปัญหาดราม่าก็คือลบคลิปถิ้มอย่างเดียวพี่น้อง <laughs> อันลูกก็บ่ยอมกินข้าวกินน้ำนี่พี่น้อง สงสัยมันอันบ่สำบายนี่แหละเอรอน มันกลางคืนก็บ่ได้หลับได้นอนทั้งอ้ายทั้งน้อง ร้องเพลงกันเบิดคืนพี่น้อง ไอนะพี่น้อง มันไอ กลางเว็นเนี่ยบ่ค่อยไอเด้พี่น้อง แต่กลางคืนนี่จะไอมากเลย ข้อยซื้ออันอิหยังก็ที่มันเป็นไอน้ำนะ เปิดอยู่ในห้องนะแม่ เอรอนทุบมุ่นเบิดพี่น้อง ข้อยก็เลยบ่ทันได้ซื้อใหม่อยู่ มันอันไปพักจั่งใดบุมันตกนะพี่น้อง มันก็เลยน้ำนี่เปียกพื้นเต็มไปเบิดเลยพี่น้อง อันเครื่องก็แตกไปนำบัดนี้ เอรอนนี่แบบเฮ็ดของพังทุกอย่างเลยพี่น้อง ของอยู่เรือนนี่ พอมันอุกอังพังเพอยู่ <laughs> เป็นเด็กน้อยที่ว่า เล่นแรงอะนะพี่น้องเฮ็ดหยังก็แบบแรงไปเบิดนะนะ แต่พอข้อยใส่อันไอน้ำนะพี่น้องมัน มันก็ช่วยได้อยู่ใดที่แบบว่าบ่ไอกลางคืนนะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้ซื้อไงหาก็คิดพ้อ ซื้อมาก็ ซื้อมาใช้ได้ ได้ประมาณสี่เดือนพี่น้อง <laughs> ลูกก็เฮ็ดแตก <laughs> แอรอนก็ได้ มุนอับยับเลยมันตกพื้นแหม ที่สำคัญมันเสียเวลามานั่งซับน้ำออกนี่พี่น้องเพราะว่าบ้านมันมีแต่พรมไง อุ้ยหอมผักอีตู่พี่น้องหอมหอม หอมแรงกินกับหยังก็แซ่บเนี่ย สิเฮ็ดหยังกินน้อกับผักอีตู่นี่ ขนมจีนก็บ่คิดอยาก อืม อันคลิปนี้ก็อันฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้ะพี่น้องจ๋าขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาให้กำลังใจทุกทุกคลิปเลยค่ะ ที่คอมเมนต์แล้วก็บ่คอมเมนต์เนาะค่ะเนาะขอบคุณมากๆเลยเด้อค่ะอันคลิปนี้ก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ